ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปสรุปแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พร้อมกันพี่น้อง นะครับว่าแนวทางแต่ละสำนัก ตัวใดตรงกันบ่ตรงกันพี่น้องนะครับเนาะ ตรงกันหลายคู่หลายชุดพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณากัน จังไดกะ เปิดกระเป๋า เฝ้าเอาเงินเข้าบ้าน กวดเอาเงินเข้าบ้านหอบเอาเงินเข้ากระเป๋าพี่น้อง นะครับมื้อแลงนี้สองทุ่มครึ่งพี่น้อง นะครับเนาะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปสรุป เลขชุดสามโตคู่เดียวหางเดียว ของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านนะครับอันนี้พ่อใจดีเอามานำเสนอชอบเป็นส่วนตัวเด้อเฉพาะสามตัวนี้ชอบเป็นส่วนตัว ไผสิตามกะตามพี่น้อง นะครับไผบ่ตามกะบ่เป็นหยัง แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนำเด้อ นะครับให้กำลังใจพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันนะครับสองทุ่มครึ่งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนเปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์เลยนะครับ รูดซิปรอพี่น้องนะครับสองทุ่มครึ่งเอา เงินเข้ากระเป๋าให้มากที่สุดพี่น้องนะครับเนาะมัก แนวทางของอาจารย์ได้จัดไปพี่น้องนะครับเอาพี่น้องพ่อใจดี สิไปใส่วันที่ก่อนอันนี้เป็นสรุปส่วนตัว เป็นส่วนตัวของพ่อใจดีเด้อนะครับพ่อใจดีชอบชุดนี้นะครับ วันที่สิบเก้าพี่น้อง วันที่ วันที่สิบเก้าได้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบเก้า กย คือกันยาเด้อ บ่เป็นกยสิบห้าได้อพี่น้อง กันยายน นะครับ สองห้าหกแปดพี่น้องนะครับ สองห้าหกแปดพี่น้องนะครับชุดนี้ เป็น ชุดสามตัวนะ มักส่วนตัวดอกพี่น้อง <laughs> แล้วมาลงให้พี่น้องนะครับมักส่วนตัวนะครับ พี่น้องมักบ่มักกะ บ่ว่ากันนะครับเป็นความตัดสินใจของพี่ของน้องนะครับที่สิเอาไปพิจารณา นะครับชุดสามตัวนะครับชุดชอบเนาะ ชอบส่วนตัว นะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา ชุดสามตัว นะครับชุดสามตัว พ่อใจดีเนาะ นะครับ นี่ครับนี่ชุดมักเด้อพี่น้องชุดมักเด้อของพ่อใจดีเด้อนะครับผู้ใดมั่นใจเชื่อใจ ก็ตามพี่น้องบ่มั่นใจพ่อใจดีบ่เชื่อใจก็บ่เป็นหยังเบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนพี่น้องเอ้ยแนวทางไปก่อน มันบ่แม่น ง่ายๆพี่น้องแนวทางเนาะอันนี้พ่อใจดีเอามาพิสูจน์ให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็สิยำยามเบิ่งคือจังใส่เบ็ดนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ ยามเบิ่งคือใส่เบ็ดอยู่ดอกนะครับ อันนี้เป็นชุดสามตัวหางเดียวคู่เดียว ตัดเล่นได้พี่น้องคู่เดียวหางเดียวแต่ตัดเล่นได้เด้อ คู่เดียวหางเดียวตัดเล่นได้นะครับ นะครับ คู่เดียวหางเดียวตัดเล่นได้พี่น้องนะครับ สามตัวพี่น้องสามตัว เนาะ สามตัว ชุดสามตัว นี่พี่น้องชุดสามตัวเด้อ นะครับ ชุดสามตัวพี่น้องนะครับ มักได้พี่น้องจะ มันนี่เป็นส่วนตัวพ่อใจดีพี่น้องบ่ว่าหรอกเนาะนะครับเป็นส่วนตัวเด้อ เก้า หก ห้า อันนี้ชอบเป็นส่วนตัวใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัว นะครับถ้าสองตัวตัดเล่นนะครับได้นะครับตัดเล่นได้เด้อ นะครับสองตัวตัดเล่นได้นะอ่ะเดี๋ยวผมตัดให้ ชุดสองตัว นะครับ ชุดสองตัวเด้อ ก็จะดีตัดให้เนาะ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรอันนี้ส่วนตัวพ่อใจดีเด้อชอบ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 นะครับ ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับ หก ห้า นะครับ หก เก้า นะครับ ห้า เก้า นี่คือส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือส่วนตัวของพ่อใจดีนะครับตัวนี้คือมัก <laughs> บ่มักพี่น้องบ่มักกับบ่เป็นหยังเด้อนะครับบ่มักกับบ่เป็นหยังนะครับอันนี้แค่ พ่อใจดีมัก มันมาที่ทางเราแล้วพี่น้อง นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นละตัดสินใจ พ่อใจดีก็เอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเอา นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องมีแค่นั้นนะครับเนาะ ให้พี่น้องสบายใจกันสู้ผู้สู้คนมือแรกเปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์รอรับทรัพย์ได้เลย จากเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อพี่น้องนะครับรอได้เลย นะครับเปิดกระเป๋ารอ นะครับ ชอบเลยพี่น้องเด้อพ่อใจดีชอบเด้อ พี่น้องจะชอบไม่ชอบก็อยู่ที่กับพี่กับน้อง เด้อ นะครับ ชอบมากพี่น้องชอบมากชอบหลาย นะครับ พี่น้องครับวันที่สิบเก้าคือมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบเก้ากันยาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาชุดสามโตพ่อใจดี นี่มักเป็นส่วนโตได้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้มักเป็นส่วนตัวพ่อใจดีเนาะนะครับ ชุดสามตัวเก้าหกห้าพี่น้อง สองตัวหกห้าหกเก้าห้าเก้าพี่น้อง ผู้ใดมักก็ตามพ่อใจดีเสื้อพ่อใจดีมั่นใจพ่อใจดี ตามพี่น้องเข้าหรือหลุดบ่รู้คือกันเด้อนะครับตัวมั่นใจที่สุดเก้าหกห้า ฟันธงไปที่ โอ้ฟันธงยากพี่น้อง ถ้ามาก็มาพี่น้อง นะครับมาก็คือมาเต็มๆสามตัวพี่น้องถ้าไม่มา ก็ยังมาโดนสองตัวอยู่เด้อ สองตัวตัดไปให้พี่น้อง ยังไงก็มาเอาพี่น้องแคปหน้าจอไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พอใจดีขอให้มือแรกนี่ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้กระเป๋าแตกกระเป๋านักพี่น้องนัก กวดเงินเข้าบ้านเข้าซอง นะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีพี่น้องให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ